ห้องได้คุยกันไหมลูกข้างๆเนี่ย
ไม่ค่อยได้คุย
ไม่ค่อยได้คุยเขาคุยกันปะล่ะ
เขาคุยกันหมดเลย
ยกเว้นมึงคนเดียว
ใช่
โอ้ก็คุยกับไอ้ตองกับอะไรก็ได้ลูก
โอ้ ถ้าเกิดก็ไม่อยู่ละ
เออมีอะไรก็คุยกับตองถามตองนู่นนี่นั่น อะไรกับเพื่อนมั่งไม่ใช่ว่าไม่คุยกับใครเลยมันไม่ได้แล้วเราเนี่ยเป็นคนแปลกเลยเพราะถ้าเราไม่คุยกับใครเราไม่มีมนุษยสัมพันธ์
โอ้แหลกโอ้แหลก
เสียงแม่ก็ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินอะดีแล้ว
มันอัปเดตใหม่แล้วมั้ง
กูรำคาญมึงมากเลยอะ จะทำเกมทีนี่กูจะต้องหุบปาก พูดได้มันจะเป็นไรค่ะของแม่นี่ลูกค้าพูดจนมันไม่เป็นไรกูพูดไม่ฟัง
แล้วถ้าพูดคำหยาบผิดกฎไหม
ไม่ผิดหรอก มันไม่ใช่ TikTok
มันแพ้
มันไม่ใช่ TikTok YouTube มันไม่ผิดหรอกยกเว้นพูดเรื่องปืนเรื่องมีดเรื่องอะไรเงี้ยหรือว่ามีรูปอะไรอย่างเงี้ย
เกมแหละ
เออถ้าเป็นเกมมันก็รู้ AM ก็รู้ว่ามันคือเกม
แต่
พวกกูพูดมึงอะ
ปืนของเล่นในชีวิตจริงมันจับมัน
มึงไม่เห็นกูพูดกับลูกค้าเหรอก็มีแต่กูแต่มึงอยู่นะ มึงก็มันเลอะเทอะ
แต่แม่ก็เคยพูดคำว่ากู
ก็กูเลยคลิปเยอะแยะไปดูที่คลิปแม่
โอ๊ย
อะไรของมึง
กูทั้งนั้น
เออกูพูดทั้งนั้นแหละมันไม่ผิดหรอกเราคุยกันเองเป็นเสียงเราเสียงต้นฉบับมันเป็นเสียงลูกค้า
แม่
โอ๊ย
อย่างเงี้ย
วันนี้ก็จะจับผิดว่าแม่พูดคำหยาบไหม
พูดทุกวัน มึงไม่ต้องมาจับมึงได้อยู่แล้ว มึงไม่พลาดหรอก
อันนี้
โอ๊ย
พูดอันนี้ก็พูด
เออ มึงไม่มีโอกาสพลาดอยู่แล้วถ้าจับผิดคำหยาบกูอะ มึงสมปรารถนาแน่นอน
ตรงนี้คือกล่องเสียงเหรอ
โอ๊ย
นี่คือเหนียง
นี่กล่องเสียง
มันคือเหนียงกู
เออมัน
กล่องเสียง
คนจุดเดียวกันไหมใกล้เคียงกันอะ
คอหอย
เออ นี่แหละเหนียงกูอยู่ใกล้กล่องเสียงกูเนี่ย ทีนี้มันเสียงใหญ่กล่องเสียงก็เลยใหญ่ดังเสียงดังก็ไง นี่ขนาดกูไม่สบายนะนี่
นี่กล่องเสียง โอ้
เย็นนี้กินอะไรลูก
กินอะไรก็ได้
ครูบอกว่าถ้าพูดดัง ยิ่งดังเท่าไหร่กล่องเสียงมันจะยิ่งสั่นเท่านั้น
เออวันนี้กินข้าวเที่ยงกับอะไร
ก็ข้าวมันไก่ไง
โอ้กินข้าวมันไก่ไง กูจะรู้ทำไมนั่งกินข้าวมันไก่ไปขี้นะนิววันนี้น่ะเข้าใจไหมปวดสิท่า
ใจแล้ว
ท้องป่องเป็นหมาน้อยอิ่มขี้เลยมึง นั่นแหละจะไม่มีอารมณ์จะคุยกับเพื่อนกับฝูงไง
ปกติก็ไม่มี
เออไม่ได้มันต้องคุยลูกเราจะมาอยู่อย่างนั้นไม่ได้ ในโลกนี้เราต้องพึ่งพาอาศัยคนอื่นในบางเรื่อง เราต้องคบคน
โอ้เหรียญเบาๆแค่ลมเป่านิดเดียวก็ล้มละ
ถ้าเราไม่คบใครเลยอะเราจะ
ทำไมข้าน้อยอ่อนแอขนาดนี้
ใครจับเหรียญ 10
มันจะอยากไปโรงเรียนหรือว่ามันอยู่ยังไงคนเดียว
โอ้ยอยากไป
อยาก
ใช่อยู่ดีๆก็อยากไป
ชอบ
ไม่รู้สิทำไม มัธยมมันหนุกจังเลย
หนุกยังไงมึงไม่คุยกับคนหนุกยังไงวะ
แม่วชิระเสี
ตอนเรียนไงอย่างหนุกอะ
ยค่าเทอม
เหรอ
กี่บาท
อะไร
วชิราเสียค่าเทอมกี่
1,600เทอมเนี้ยเทอมหน้า1,400
เอ๊ะมันลดลงนี่
เทอมนี้มันเสียค่าประกันด้วยไง ค่าประกัน 200
เอ้ย โดนฟาด
ไม่ใช่ค่าเทอมหรอกอันนี้เป็นค่าบำรุงโรงเรียน ค่าห้องสมุดค่าคอมพิวเตอร์ค่าครูสอนพิเศษ
โอ้ยโดนฟาด อ้าว
ค่าประกัน วชิราเรียนฟรี
อ๋อเหรอ
ไม่เสียค่าเทอมอันนี้มันเป็นค่าบำรุงโรงเรียน้
โอ
เป็นค่าแต่ต่างหากที่ว่าครูเขาจะโรงเรียนเขาจะต้องไปจ้างบุคลากรมาแล้วก็ ค่าแอร์อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นห้องวิทยาศาสตร์ห้องคอมพิวเตอร์ที่เขาต้องใช้แอร์
ของ
เราก็ต้องช่วยเขาจ่าย
อารมณ์เปลี่ยนมาก
โอ้โห ก็คุยกับไอ้ภูมิไงว่าจะเรียนไหน ไอ้ภูมิบอกว่าจะไปต่อ
บ้านนะ
บ้านนาแต่ตอนก็เคยไปวัชิรามันก็ไป ด้วย
ตามไปด้วย
เออ
จะได้อยู่ห้องเดียวกันหรือ
ไอ้เชิบ
รู้แหละว่า
ถ้าลงวิทย์คณิตได้อยู่ห้องเดียวกัน
ไม่รู้แหละว่าแม่ไอ้ภูมิจะให้ไปไหม
ไอ้เชิบ
เออเขาไม่มีเขาโอ้ยยายภูมิแม่ภูมิมันไม่รู้เรื่องหรอก
ไอ้เชิบ
ยาย
มีแต่ยายภูมิส่ง
เอาเฮ้ย
แล้วแต่ยายภูมิ
อะไรวะ
รีบทำเถอะรีบทำเถอะไอเบะ บักขี้เหร่ใหญ่ ไปโรงเรียนจะ
แม่ก็พูดถูกแล้วแหละ
เดือนนึงแล้ว
อีเมลอนเมลอนเมลอนเลยโอ้ยโอ้ย
ไปโรงเรียนจะเดือนนึงแล้วยังไม่มีเพื่อนเลย
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เดินไปห้องทันช้าไปไก่ตอง เร็ว
ดูสิที่หน้าค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ได้อยากให้ดูเจ้าหมาของเจ้าหมา
ลงรถเดินไปด้วยกัน เดินตามเขา เพราะตัวเองไม่รู้ห้อง
เด้งเด้งเด้ง
ใช่กลัวหลง
เดี๋ยวมันก็รู้เดี๋ยวก็ค่อยจำสิลูกห้องนี้ห้องนี้
แล้ววันนี้ก็เกือบหลงแล้วด้วย
ลงอะไร
หลงห้
ห้องไหน
องสังคมแต่นึกว่าต้อง
มันขึ้นต้นด้วยเลขอะไร
ไปห้องวิทยาศาสตร์
สองจุดแปด
ฮะ ห้องสังคมมันขึ้นต้นด้วยเลขอะไร
ตอนเป็นเลข2
ก็อาคารสองไงลูก อาคารสองอยู่ตรงไหน
ถัดจากอาคาร1
เออ ถ้าขึ้นต้นด้วยเลข2นิวก็เดินไปอาคาร2เลยมันก็จะไล่จาก201 202 203หรือไม่ก็212อะไรพวกเนี้ยใช่ไหมเออ
โคตรยาว
เดินไปอาคาร 2แล้วเราก็ดู
อย่าพูดมาก
ห้องมันมี2ชั้น
ฮัลโหล
ถ้า221ก็คือชั้น1อาคาร2ชั้น1ห้องที่1ใช่ไหม เออแต่ถ้า22ก็คืออาคาร2ชั้น2ยากอะไรล่ะก็แม่สอนไปแล้วถ้าขึ้นต้นด้วย3ก็อาคาร3ถ้าขึ้นต้นด้วย4ก็อาคาร4ก็แค่นั้น ถ้าเป็น0ก็คืออาคารที่ครูประจำชั้นอยู่ เออ อะไรเดี๋ยวตบปากแตก จะไปหลงอะไรน่ะนี่แหละไม่มีเพื่อนไงคนอื่นเขาก็เดินกันไปเป็นคู่เป็นคู่ไปกับเพื่อน ตัวเองไม่มีต้องเดินเลงเพื่อนเกิดเพื่อนไปทีเดียวหายหมดว่าจะไปขี้อยู่กลับมา อ้าวตายห่าละเพื่อนไปหมดแล้วกูจะไปห้องไหนละทีเนี้ย ตารางสอนก็ไม่ได้เอาไป ถ่ายรูปตารางสอนไว้เข้าใจไหมเนี่ยครูก็ส่งมาในไลน์นี่ เดี๋ยวถ่ายรูปเอาไว้ เดี๋ยวแม่ส่งเข้าให้ในไอ้นั่นแกลเลอรี่น่ะ เวลานั้นก็เปิดดูชั่วโมงนี้ไปอาคารนี้อาคารนี้ดูเบอร์อาคารจะได้รู้เข้าใจเปล่า เออ
เด็กนักเรียน ใคร มา
ค่ายลูกเสือล้อเล่น
เอาอะไร มีที่เป่าวะเนี่ย
ไอ้มิกมึงเอาการบ้านเปล่า
มันก็เอากลับบ้านไปนะ
อ้าวมาทำไมอ่ะ
ไม่น้องฟุก
ไม่ใช่ไม่เอาไปมั้งพ่อมันถึงพามาเนี่ยน่ะแสดงว่ามีการบ้านแล้วมันไม่ได้เอาไป
มาใส่สีฟ้านะ
เออไอ้มิกกับพ่อมันกูมองด้วยหางตากูก็รู้
มันก็เอาใส่หมดแล้ว มาเอาอะไร
มันลืมอะไรแหละไม่งั้นมันจะมาทำไมอ่ะกลับบ้านแล้ว ครูกลับหมดแล้ว แต่ครูเดียวก็กลับมานะเมื่อกี้ ครูเดียวมาเปิดห้องให้เปล่า มิกมันชอบเอาการบ้านไปไม่ครบ บางทีมันก็ไม่เอาไปอ่ะพ่อกับแม่มันต้องคอยถามมีการบ้านไหม เหมือนไอ้กรนี่แหละ ทุกคนเลยในห้องเนี้ย ไม่ชอบเอาการบ้านกลับไปทำ
สงสัยเวลาไม่มีการบ้านต้องเอาการบ้านปลอมมาหลอกแม่แล้วมั้ง
ข้าอ่อนแอยิ่งนัก
เออ
ต้องเอาการบ้านปลอมมา ให้แม่สอนอย่างเงี้ย